สวัสดีครับผมเอ่อวันนี้นะครับพวกเราจะมา present งานสังคมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอ่า เรื่อง วิกฤตหนี้สินกรีซนะครับผมกรีซนะครับไม่ใช่กรีซนะฮะคือ ครับผมโดยที่มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้นะครับ ก็คือเลขที่หนึ่งครับผมเลขที่สามครับผมเลขที่ เก้าครับผมเลขที่สิบแปดครับผมเลขที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าครับผม เลขที่ สี่สิบสองครับผม ครับ อะไรครับลองไปดูกันนะครับว่า present ของกลุ่มผมเป็นยังไงไปเลยครับผม
ครับก็สาเหตุหนี้กรีซนะครับก็จะมาจากการที่รัฐบาลกรีซนะครับรายงานสถิติ ทางเศรษฐกิจอย่างเป็นทางการของประเทศเป็นผิดๆนะครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ เอ่อ จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับมีการค้นพบว่ารัฐบาลกรีซได้จ่ายเงินให้แก่โกลแมนแซคและธนาคารอื่นๆนะครับเป็นจำนวนหลายร้อยล้านดอลลาร์นะครับผม ก็มีจุดประสงค์ก็คือต้องการจะหลอกกลุ่มยูโรโซนนะครับว่าตัวเองเนี่ยพร้อมที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มยูโรโซนนะครับผม ก็วันต่อมานะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับเรตติ้งหนี้สินกรีซถูกลดลงเหลือระดับแรกของสถานะนะครับก็คือระดับขยะนะครับ ท่ามกลางความกลัวของหลายๆคนนะครับที่จะคิดว่าการชำระหนี้โดยผิดกฎหมายของกรีซนั้นอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลก็ต้องเพิ่มสูงขึ้นเป็น สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงมาตราการรัดเข็มขัดและข้อตกลง การกู้ยืมครับผม วันที่ ห้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รัฐสภากรีซผ่านร่างรัฐบัญญัติคุ้มครองเศรษฐกิจ ซึ่งคาดว่าจะช่วยลดการ ช่วยลดการจ่าย ค่าใช้จ่ายของไอ้ภาครัฐลงถึง สี่หมื่นแปดพัน ล้านยูโรโดย ดำเนินมาตรการไอ้หลายอย่างนะครับ รวมทั้งการลดค่าจ้างเอกชน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน รัฐบาลรัฐบาลกรีซขอร้องให้มีการส่งเงินช่วยเหลือทางเศรษฐกิจของสหภาพยุโรป และกองทุนการเงินระหว่างประเทศกรีซนั้นต้องการเงินก่อนวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม มิฉะนั้นแล้วหนี้จะเพิ่มขึ้นเป็นถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
มาต่อกันเลยนะครับ วันที่ สอง พฤษภาคมได้มีการบรรลุข้อตกลงกู้ยืมระหว่างกรีซ กลุ่มประเทศยูโรโซนอื่น และกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ข้อตกลงประกอบด้วยเงินกู้ทันที สี่หมื่นห้าพัน ล้านยูโรที่จะได้รับในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และเงินกู้อื่นๆจะได้รับในภายหลัง ซึ่งคิดเป็นมูลค่าทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งห หมื่น ล้านยูโรตามที่ได้ตกลงกันไว้ ดอกเบี้ยของการให้กู้ครั้งนี้เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูง สำหรับเงินช่วยเหลือทางเศรษฐกิจใดๆ รัฐบาลกรีซตกลงที่จะดำเนินมาตรการรัดเข็มขัด รอบที่ สี่ และ ห้า ในเวลาต่อมา มาตรการเหล่านี้ประกอบด้วย ภาคเอกชนจะต้องจำกัดโบนัสลงเหลือ หนึ่งพัน ยูโรทุก สอง ปี และยกเลิกโบนัสสำหรับผู้ที่มีรายได้มากกว่า สามพัน ยูโรต่อเดือน จำกัดการจ่ายเงินบำนาญจนถึงวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ เหลือ แปดร้อย ยูโรต่อเดือน ยกเลิกสำหรับผู้ได้รับเงินบำนาญเกินกว่า สองพันห้าร้อย ยูโรต่อเดือน การจ่ายคืนภาษีพิเศษตามเงินบำนาญที่ได้รับ มีการเตรียมแก้กฎหมายเกี่ยวกับการลาหยุดงานและการจ่ายค่าทำงานล่วงเวลา และตั้งภาษีพิเศษเพื่อเรียกเก็บผลกำไรของบริษัท
ก็มาต่อกันเลยนะครับ เพิ่ม ภาษีมูลค่าเพิ่มเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มภาษีสินค้าฟุ่มเฟือย สิบเปอร์เซ็นต์ และภาษีแอลกอฮอล์ ยาสูบและเชื้อเพลิง การปรับอายุเกษียณของชายและหญิงให้เท่ากัน การจัดตั้งกองทุนเสถียรภาพการเงิน อายุเกษียณเฉลี่ยของลูกจ้างในภาคเอกชนเพิ่มขึ้นจาก หกสิบเอ็ด เป็น หกสิบห้า ปี ลดจำนวนบริษัทของเอกชนลงจาก หกพัน เหลือ สองพัน แห่ง เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พศ สองห้าห้าสาม การนัดหยุดงานทั่วไปทั่วประเทศมี ขึ้นในกรุงเอเธนส์ เพื่อประท้วงต่อการลดค่าใช้จ่ายและการเพิ่มภาษี มีผู้เสียชีวิต สาม คน ได้รับบาดเจ็บหลายสิบคนและถูกจับกุม หนึ่งร้อยเจ็ด คน
เลยครับ ต่อเลยครับ หนึ่งในความกังวล ที่เป็นศูนย์กลางก่อนหน้าจะมีการให้เงินช่วยเหลือนั้น คือว่าวิกฤตครั้งนี้อาจลุกลามออกไปนอกประเทศกรีซ วิวิกฤตการณ์ดังกล่าวทำให้ความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจประเทศยุโรปอื่นๆ ลดลงตามไปด้วย ไอซ์แลนด์ที่มีหนี้สาธารณะ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สห ราชอาณาจักร ที่มีหนี้สาธารณะ สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ สเปนที่มีหนี้สาธารณะ สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และโปรตุเกสที่มีหนี้สาธารณะ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นกลุ่มประเทศที่มีความเสี่ยงสูงสุด
สวัสดีครับก็มาต่อกันนะครับก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ องค์กรเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการ พัฒนานะครับ หรือ โอ อี ซี ดี ได้พยากรณ์ว่าจะมีการเพิ่มพันธบัตรรัฐบาลขึ้น อีกถึง สิบหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในประเทศนะครับ สมาชิก สามสิบ ประเทศ กรีซเป็นตัวอย่างที่โดดเด่นของประเทศอุตสาหกรรม ที่ประสบกับความยุ่งยากในการจัดการตลาดในระดับหนี้ที่สูงขึ้นนะครับ แม้แม้กระทั่งประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา เยอรมนีและสหราชอาณาจักรก็ เคยเจอกับช่วงเวลาเช่นนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อมีปัญหาก็จะผละหนี นักลงทุนในการประมูลสินค้าใหม่ๆเข้ามานะครับสวัสดีครับ